สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ ก่อนจะไปฟังสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆกับพี่เกดในคลิปถัดไปด้วยนะคะ
6 ข้อควรรู้นะคะ ตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะธกส.เปิด 6 ข้อควรรู้ขั้นตอนตรวจสอบสถานะการรับเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทนะคะ พร้อมอธิบายแต่ละสถานะอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็แนะนำหากไม่มีความจำเป็นในการใช้เงินนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในบัญชีได้รับดอกเบี้ยอีกด้วยนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ เปิด 6 ขั้นตอนการตรวจสอบสถานะผลการโอนเงินตามมาตรการเยียวยาเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคมนะคะ โดยมี 6 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้นะคะ 1 นะคะ พิมพ์ www นะคะ เยียวยาเกษตรกร .com นะคะ 2 เลือกตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มสีเหลืองนั่นเองนะคะ 3 นะคะ ระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสความปลอดภัยนะคะ 4 หากพบข้อความว่าณวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลนะคะ นั่นก็หมายความว่าอยู่ในขั้นตอนที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลของท่านนะคะ และจะต้องจัดส่งข้อมูลให้กระทรวงการคลังตรวจสอบความซ้ำซ้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีรายชื่อเป็นเกษตรกร แต่ข้อมูลยังไม่ได้ส่งให้กับทางธกส.นะคะ ดังนั้นก็จะยังไม่ได้รับเงินนะคะ และจะต้องรอการโอนเงินในรอบต่อๆไปนะคะ 5 นะคะสำหรับเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อตรวจสอบผลการโอนเงินจะพบว่าหน้าจอแสดงถึงขั้นตอนของการตรวจสอบ หากถึงขั้นตอนไหนนะคะ ก็จะมี ไฟสีเขียวปรากฏหน้าข้อความนะคะ อาทิเช่น สถานะการโอนเงินนะคะ รายละเอียดสถานะนะคะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งนี้ในส่วนของรายละเอียดสถานะเกษตรกรที่ได้รับเงินโอนจำนวน 5,000 บาทนะคะ จะมีการแสดงรายละเอียดของวันที่โอนเข้าบัญชีธนาคารที่ได้รับโอนในแต่ละครั้งด้วยนะคะ 6 นะคะ กรณีที่ขึ้นว่าณวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ไม่พบข้อมูลนะคะ นั่นหมายความว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ตัดข้อมูลยอดบัญชีเกษตรกร ส่งให้ธกส.ถึงวันที่ 30 เมษายนเท่านั้นนะคะ ซึ่ง ผู้ที่ขึ้นสถานะนี้นะคะ ให้รอรับเงินเยียวยา โดยรอกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ส่งรายชื่อให้กับธกส.ในรอบที่ 2 นะคะ ยืนยันว่าหากขึ้นแบบนี้นะคะ ต้องรอการโอนเงินในรอบต่อๆไปนะคะ ทั้งนี้สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่มีความจำเป็นต้องถอนเงินเยียวยาดังกล่าวนะคะ สามารถเก็บเงินไว้ในบัญชีได้นะคะ โดยจะ คิดดอกเบี้ยให้นะคะ เป็นดอกเบี้ยเงินฝากตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนะคะ ส่วนเกษตรกรที่มีบัตร ATM สามารถทำรายการถอนที่ตู้ ATM ของธนาคารธกส.หรือธนาคารอื่นได้ทุกวันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าหากใครใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile นะคะ ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ก็สามารถใช้ได้ที่ตู้ ATM ของธกส.นั่นเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่มาของข้อมูลนะคะ จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ ใครที่ได้รับเงินแล้วนะคะ หรือใครอยากแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้อ่านกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม ช่องสาระดีกับพี่เกดไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ